ทักษาพยากรณ์วันนี้เป็นวันของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ คนที่เกิดในวันพฤหัสความเป็นอยู่ทางด้านครอบครัว คนใกล้ชิด ญาติพี่น้อง แม้กระทั่งลูกน้อง บริวาร มักเป็นคนที่รู้คุณ รู้เหตุ รู้ผล ปกครองได้ง่าย และมักจะมีคนที่คอยช่วยเหลือ แล้วก็ดูแลเราเป็นอย่างดีค่ะ ในส่วนของทางด้านสุขภาพ คนที่เกิดวันพฤหัสตอนเด็กๆ มักจะต้องลำบากสักหน่อยนะคะ จะต้องมีการอดทนฝ่าฟันดิ้นรนด้วยตนเอง มิใช่หรือไม่ ถ้าหากว่าเป็นคนที่เกิดมาแล้วมีความสุขสบาย ก็อาจจะเป็นคนที่มีโรคภัยเบียดเบียน แล้วทางครอบครัวก็มักจะต้องเสียเงินรักษา เพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ในเรื่องของอำนาจ ในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศ คนที่เกิดวันพฤหัสมักเป็นที่นับหน้าถือตาในสังคม และมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี แต่มักจะมีชีวิตที่ราบรื่นในช่วงบั้นปลายชีวิตค่ะ ในส่วนของสิ่งดีที่คนวันพฤหัสมีนะคะ คนวันพฤหัสเป็นคนที่มีความรู้การศึกษาดี มีความเป็นอยู่ฐานะที่ดีค่ะ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูเป็นอย่างดี แต่ก็ไม่ค่อยมีความสงบสุขค่ะ เพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยก็มักจะถูกทำให้ทุกข์ใจหรือเดือดร้อนใจจากญาติพี่น้องค่ะ ในส่วนของทางด้านอาชีพและสถานะการเงินนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสเวลาจะทำอะไรก็มักจะได้รับค่าตอบแทนได้เงินเป็นอย่างดีค่ะ และมักจะมีที่อยู่อาศัยที่ค่อนข้างมั่นคงถาวร แต่ก็มักจะขัดแย้งกับญาติผู้ใหญ่ค่ะ ฉะนั้นเรื่องนี้อาจจะต้องคอยระวังนิดนึงนะคะ ในส่วนของด้านการทำงาน คนพฤหัสเป็นคนที่มีความตั้งอกตั้งใจขยันหมั่นเพียรในการทำงานที่สูง กล้าคิดกล้าทำ และมักจะมีผลงานปรากฏอยู่เสมอ ในส่วนของทางด้านการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ คนวันพฤหัสเป็นคนที่จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มียศมีตำแหน่งในการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูเป็นอย่างดี ฉะนั้นก็มักจะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ในส่วนของจุดอ่อนที่เราจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ นั่นก็คือคนที่เกิดวันพฤหัสมักจะเป็นคนที่โกรธง่าย โมโหง่าย เรื่องตรงนี้เนี่ยเมื่อโกรธแล้วโมโหแล้วก็มักจะทำเรื่องให้เราเดือดร้อนใจ โดยเฉพาะกับญาติผู้ใหญ่หรือคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเรา ฉะนั้นหากรู้ว่าเราเป็นคนอารมณ์ร้อน หากรู้ว่าเราเป็นคนโมโหง่าย ก็ควรจะต้องใจเย็นลงนิดนึงนะคะ แล้วปัญหาของคุณจะน้อยลงค่ะ และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ ในดวงของคนที่เกิดวันพฤหัส เป็นแค่พื้นดวงชะตาเท่านั้น อาจจะมีบางอย่างที่ถูกบ้าง ผิดบ้าง ไม่ 100% ค่ะ เพียงแต่ตรงนี้เนี่ยอยากให้ลองเอามาแบ่งปันดูค่ะว่าสิ่งใดที่เป็นเรา สิ่งใดที่เราควรปรับ สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรา เพราะนี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเองบายณัฏฐ์หมอใจ